Encanto ปะทะกับ Harry Potter ค่ะ เนยไปอ่าน fan theory เป็นทฤษฎีสนุกๆ จากแฟนคลับดิสนีย์มาให้ทุกคนฟังกันอีกแล้วค่ะ ลองสมมุติเหตุการณ์นะคะว่าถ้า Encanto เนี่ยมาเปรียบเทียบกับในเรื่องของ Harry Potter เพื่อนๆคิดว่าตัวละครใน Encanto จะเป็นใครใน Harry Potter กันบ้าง ใครอยากรู้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เนยเลยนะคะ ใครพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ คุณยายอาโบล่ากับศาสตราจารย์มักกอนนากัลคุณยายอาโบล่าอาจจะไม่ใช่เป็นตัวละครที่ถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่เข้มงวดกับทุกคนในบ้านค่ะ แล้วก็คาดหวังให้ทุกคนเนี่ยเป็นไปอย่างที่ตัวเองอยากเป็นค่ะ แต่ภายใต้ความดุนั้นนะคะ คุณยายก็คือคนที่พยายามทำทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อปกป้องครอบครัวที่ตัวเองรัก ซึ่งจะเป็นใครไม่ได้เลยนะคะ นอกจากศาสตราจารย์มักกอนนากัลที่ทั้งดุแล้วก็เข้มงวด แต่ว่าจิตใจดีงามนั่นเอง 2. คุณแม่จูเลต้ากับมิสซิสวิสลีย์จูเลต้าเป็นหนึ่งในตัวละครที่แสดงออกอย่างชัดเจนค่ะถึงความรักที่มีต่อทุกคนในครอบครัว และเป็นเพียงไม่กี่คนค่ะที่ไม่เคยสงสัยในตัวมิราเบลเลย แม้ว่าเธอจะไม่ได้รับพลังวิเศษเหมือนคนอื่นๆ และพลังของคุณจูเลต้าก็คอยโอบอุ้มแล้วก็รักษาคนในครอบครัว ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับ character ของมิสซิสวิลลี่คุณแม่ของรอนวิสลีย์ที่ใจดีอบอุ่น แล้วก็ดูแลแฮร์รี่เสมือนเป็นอีกคนในครอบครัวเลยนะคะ
You best hope I don't put bars on your window, Ronald Weasley.
3. คุณพ่อออกัสตินกับซีเรียสแบล็กเช่นเดียวกันกับจูเลต้าค่ะ คุณพ่อออกัสตินก็คือรักลูกสาวมากๆ แม้มิราเบลจะไม่มีพลังวิเศษเหมือนเด็กๆคนอื่น แต่เขากลับมองเห็นพลังวิเศษที่ยิ่งใหญ่กว่า ที่ถูกซ่อนไว้อยู่ในตัวลูกสาว และคอยให้กำลังใจเธออยู่เสมอ และจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากซีเรียสแบล็กคุณพ่อทูนหัวของแฮร์รี่ที่คอยปกป้อง ดูแลให้กำลังใจแล้วก็ใช้ทั้งชีวิตของเขาเนี่ยเพื่อปกป้อง Harry Potter
Get away from my godson.
คุณน้าฟีลิกซ์และแฮกริด คุณน้าฟีลิกซ์เป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่แม้จะไม่ได้พลังวิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นคนธรรมดาที่แต่งเข้ามาในบ้านมาดิกาว แต่เขาเนี่ยก็เป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะมากๆเช่นกัน ในขณะที่คุณน้าเปปป้ากำลังอารมณ์ขึ้น คุณน้าฟีลิกซ์เนี่ยค่ะกลับเป็นคนที่คอยควบคุมสถานการณ์และทำให้คุณน้าเปปป้าเนี่ยใจเย็นลงได้ หรือแม้แต่ตอนที่เธอเนี่ยเศร้าๆนะคะ เขาก็จะทำให้เธอหายเศร้าได้เช่นกัน เป็นคู่ที่แบบมีเคมีตรงกันมากเลยนะคะ และเมื่อนึกถึงตัวละครใน Harry Potter ที่มีความคล้ายคลึงกันเนี่ย คุณน้าฟิลิกซ์ก็จะต้องยกให้กับใครรู้ไหมทุกคน แฮกริดนั่นเองค่ะ ผู้รักษากุญแจแล้วก็แผ่นดินฮอกวอตส์นะคะ ในขณะที่คนอื่นๆกำลังตกใจ หรือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แฮกริดเป็นคนหนึ่งค่ะที่หนักแน่น และแสดงออกถึงความสงบในช่วงเวลาที่ ทุกคนไม่ปกตินะคะ ได้ดีกว่าคนอื่นๆนั่นเอง
Oh! Ooh! Well, you'll have to be trained up a bit, of course.
คุณน้าเปปป้าและรอนลิสลี่เกือบจะตลอดทั้งเรื่องเราจะเห็นว่าคุณน้าเปปป้าจะมีปัญหากับการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ถ้าไม่เศร้าสุดๆก็แบบ happy แบบสุดๆนะคะ แทบจะเป็นแบบขั้วตรงข้ามกันอยู่ตลอดเวลานะคะ แม้จะยากนะคะ แต่เธอก็พยายามที่จะควบคุมมันให้ได้ และโชคดีที่มีสามีที่ดีอย่างคุณน้าฟีลิกซ์ที่คอยช่วย support ดูแลเธออยู่เสมอนะคะ เปรียบได้เหมือนกับตัวละครของรอนลิสลี่ที่เราจะได้เห็นการพัฒนาการของเขาในทุกๆชั้นปี ที่พยายามจะเติบโตขึ้นและก็ควบคุมตัวเองให้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อที่จะได้ช่วยแฮร์รี่ในภารกิจที่ยิ่งใหญ่อย่างการรับมือกับโวลเดอมอร์นั่นเองค่ะ
What? Whoa! I'm ready.
To those who've forgotten how to listen.
ลุยซ่ากับเนวิล ลุยซ่าซึ่งมีพละกำลังมหาศาลก็เลยแบกความรับผิดชอบของครอบครัวเอาไว้ ก็เหมือนกับเนวิลลองบอททอมที่เกิดมาเป็นลูกชายคนเดียวของมือปราบมารและสมาชิกภาคีฟีนิกซ์ แต่กลับไม่ฉายแววว่าจะมีเวทมนต์ปรากฏออกมา ก็เลยถูกกดดันนะคะ ทั้งจากคุณปู่คุณย่าที่เลี้ยงดูมานะคะทำให้ขาดความมั่นใจตั้งแต่เด็กๆ แต่ถึงยังไงเขาก็ได้พิสูจน์ตัวเอง และก็ได้ไปอยู่ในบ้านพักกริฟดอร์นั่นเองค่ะ
I won't let you. You'll get Gryffindor into trouble again. I'll fight you.
โดโลเลสกับลูน่าเลิฟกูดด้วยความสามารถพิเศษของโดโลเลสที่เป็นเรื่องของการได้ยิน เธอสามารถได้ยินแทบทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเธอ เลยทำให้เธอเนี่ยมีนิสัยของความขี้สงสัยแล้วก็ขี้กังวลอยู่บ่อยๆค่ะ ซึ่งจุดนี้ก็เลยตรงกับลักษณะของลูน่าเลิฟกูดซึ่งเธอมีความเชื่อในสิ่งแปลกๆ จนทำให้เธอเนี่ยมีฉายาว่าลูน่าสติเฟื่องนะคะ ถึงแม้จะเชื่อไม่เหมือนกับคนอื่นๆค่ะ แต่ว่าเธอถือเป็นหนึ่งคนสำคัญที่ช่วยแฮร์รี่ร่วมต่อสู้ในสงครามฮอกวอตส์ค่ะ จนเรื่องทั้งหมดเนี่ยจบลงด้วยดี
An interesting necklace.
It's a charm, actually. Keeps away the nargles.
อิซาเบลล่ากับเฮอร์ไมโอนี่ อิซาเบลล่าเปรียบได้เหมือนกับเจ้าหญิงคนหนึ่ง เธอรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคน perfect ค่ะ และต้องแบกรับความคาดหวังของคนในครอบครัวเอาไว้ เหมือนที่เธอต้องคอยสร้างดอกไม้สวยงามทั้งๆที่ในใจเธอบางครั้งก็อยากจะเสกต้นไม้ไร้ดอกอย่างกระบองเพชรบ้างสักต้น แต่ก็ทำไม่ได้ค่ะ ซึ่งนิสัย perfectionist แบบนี้ก็ตรงกับใครไม่ได้เลย นอกจากเฮอร์ไมโอนี่ของเราที่ทั้งมั่นใจในตัวเองชอบความ perfect แล้วก็ยังคาดหวังความ perfect จากคนอื่นๆอีกด้วย
Example. Oculus Reparo.
บรูโน่และสเนป บรูโน่ถือเป็นตัวละครที่มีแฟนๆ เยอะมากๆๆๆเลยนะคะ เพราะเอาเข้าจริงๆนะคะ พลังวิเศษที่เขามีเนี่ยกลับทำให้ต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ แล้วก็มีแต่คนเกลียดมากกว่าคนชอบ ทั้งๆที่จริงๆแล้วบรูโน่ก็คือเป็นคนที่รักครอบครัวของเขามากๆค่ะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เหมือนกับศาสตราจารย์สเนปค่ะ ศาสตราจารย์สเนปก็ถือเป็นอีกคนที่น่าสงสารเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคนรอบตัวมักจะเข้าใจเขาผิดค่ะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนคอยปกป้องแล้วก็ช่วยเหลือแฮร์รี่อย่างลับๆมาโดยตลอดเลยนะคะ
After all this time. Always.
มิราเบลและแฮร์รี่ มิราเบลถือเป็นตัวละครที่กล้าหาญที่สุดคนหนึ่งในบรรดาหนังของดิสนีย์เลยนะคะ เธอแสดงออกถึงความเฉลียวฉลาดค่ะ แล้วก็รวมถึงการความคิดของเขาที่แตกต่างค่ะ อย่างเช่นความกล้าหาญนะคะ ความกล้าได้กล้าเสียเพื่อที่จะปกป้องครอบครัวที่รัก พร้อมกับการพิสูจน์ตัวเองไปในเวลาเดียวกัน นั่นก็เลยทำให้ตัวละครมิราเบลจะเป็นเหมือนใครไม่ได้นอกจาก Harry Potter ของเรานั่นเองค่ะและนี่ก็เป็น 10 ตัวละครที่เนยเอาข้อมูลมาฝากกัน หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ยังขาดอันโตนิโอแล้วก็คามิโลนี่นา และเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าคน2คนนี้เนี่ยจะเหมือนใครใน Harry Potter ลองพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยสิคะ วันนี้เนยไปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนยไว้เลยที่ Bedroomdolls นะคะ